สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบนะครับผมว่าเราเนี่ยได้สมัครพร้อมเพย์ไปแล้วหรือยังนะครับผมเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็สมัครพร้อมเพย์ไปนานแล้วนะครับผมแล้วก็จำไม่ได้นะครับผมว่าสมัครพร้อมเพย์ไปกับธนาคารอะไรนะครับและได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้กับเบอร์มือถือแล้วหรือยังหรือว่าได้ผูกเบอร์พร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประชาชนแล้วหรือยังนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจสอบด้วยตัวเองง่ายๆบนโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมใช้แอปพลิเคชันธนาคารสองตัวนะครับผมก็จะเป็นของ ที ที บี Touch นะครับกับของ K Plus นะครับเพื่อใช้ในการรีวิววิธีการตรวจสอบว่าเราได้สมัครพร้อมเพย์ไปที่ธนาคารไหนนะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดที่แอปพลิเคชันของ ที ที บี Touch ก่อนนะครับผม โอเคเมื่อเข้ามาในหน้าหลักแล้วนะครับผมก็มากดที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมให้มากดที่ด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับสามขีดนะครับ แล้วก็ลูดขึ้นมานิดนึงนะครับผมให้มาเลือกคำว่าตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาตรงคำว่าบริการ ที ที บี พร้อมเพย์นะครับกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าบริการของ ที ที บี พร้อมเพย์นะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้สมัครพร้อมเพย์ไปแล้วหรือยังนะครับผมในที่นี้นะครับผมได้สมัครพร้อมเพย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งในส่วนของการรับบริการโอนเงินด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็ได้ผูกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมเพื่อเอาไว้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐนะครับแล้วก็เอาไว้รับเงินจากโครงการรัฐต่างๆนะครับผมเราจำเป็นนะครับที่จะต้องทำการผูกบริการพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการผูกหมายเลขบัตรประชาชนเข้ากับธนาคารของ ที ที บี เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์นะครับผมและมีบัญชีของธนาคาร ที ที บี นะครับหรือว่าธนาคารทหารไทยนั่นเองนะครับผมก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch มาได้เลยนะครับแล้วก็ทำการสมัครพร้อมเพย์ตามที่ผมได้แนะนำไปด้วยวิธีการนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบว่าเราได้สมัครพร้อมเพย์ไปกับธนาคารไหนนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขอใช้แอปพลิเคชันของ K Plus นะครับผมในการรีวิวนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาที่แอปพลิเคชันของ K Plus นะครับผมให้กดไปที่คำว่าธุรกรรมนะครับ ล็อกอินนะครับ อ่าเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้มากดตรงคำว่าบริการอื่นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปรากฏคำว่าพร้อมเพย์ กดลงทะเบียนและแก้ไขนะครับ อ่าเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมที่แอป K Plus นะครับเขาก็จะแจ้งว่า หมายเลขนี้ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้กับบัญชี ที เอ็ม บี แล้วนะครับหากต้องการแก้ไขข้อมูลโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับก็จะเกี่ยวกับการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าหมายเลขนี้ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้กับบัญชี ที เอ็ม บี แล้วนะครับหากต้องการแก้ไขข้อมูลโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีนะครับผมอ่ะที่แอป K Plus นะครับหรือว่าที่แอปธนาคารอื่นๆที่ท่านมีอยู่ก็ได้นะครับผมถ้าเข้ามาตรวจสอบนะครับก็จะขึ้นลักษณะเดียวกันประมาณนี้นะครับผมว่าเราได้ทำการผูกพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัตรประชาชนไว้กับธนาคารอะไรนะครับหรือว่าผูกพร้อมเพย์หมายเลขเบอร์มือถือไว้กับธนาคารอะไรนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะทราบแล้วนะครับผมว่าเราได้ผูกหมายเลขพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเช็คว่าเราได้สมัครพร้อมเพย์ไปแล้วหรือยังนะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ